โรงเรียนบ้านพงตาเอี่ยม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการดิเรกหนูน้อย โรงเรียนบ้านพงตาเอี่ยม ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ด้านคุณธรรมนำชีวิต สู่การปฏิบัติในการบริหารคุณภาพการศึกษา การจัดการศึกษา การจัดกิจกรรม โครงการเพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีทักษะการนำชีวิต อยู่ในสังคมอย่างสร้างสรรค์และมีความสุข ดังนั้น โรงเรียนบ้านพงตาเอี่ยม จึงพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ โดยการพัฒนารูปแบบนวัตกรรม หนึ่งก สองส สี่หอ น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่พื้นฐานที่มั่นคง มีคุณธรรมอย่างยั่งยืน สู่สถานศึกษา โดยโรงเรียนมีการดำเนินการตามหลักการพัฒนาออกแบบนวัตกรรม โดยศึกษาแนวคิดทฤษฎีต่างๆ ในการออกแบบและพัฒนาสถานศึกษา มีการบูรณาการหลักสูตรสถานศึกษา แผนปฏิบัติการของโรงเรียน รวมทั้งโครงการกิจกรรมต่างๆ อย่างสอดคล้อง เชื่อมโยงกัน นำนวัตกรรม หนึ่งก สองส และ สี่หอ ไปดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ประกอบด้วย หนึ่ง ก คือ การจัดกิจกรรมโครงการอย่างมีส่วนร่วม สอง ส ได้แก่ ส ที่หนึ่ง หมายถึง สมาร์ทโฟนช่วยครู โดยครูใช้โปรแกรมลงในมือถือ และนำมาขับเคลื่อนในการตรวจเช็คการมาโรงเรียนของนักเรียนประจำวัน ส ที่สอง หมายถึง สถานที่ในโรงเรียนมีความร่มรื่น สะอาด ปลอดภัย ตามหลักสามป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม สี่ หอได้แก่ หอที่หนึ่ง หน้าเสาธงหมายถึง มีการดำเนินการจัดกิจกรรมคุณภาพ ที่มุ่งเน้นปลูกฝังความรู้ ทัศนคติที่ดี ให้นักเรียนฝึกเป็นคนมีวินัย นักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติ สร้างความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ หอที่สอง ห้องเรียนน่าอยู่คุณครูดูแล หมายถึง การจัดห้องเรียนในรูปของคณะกรรมการตามกิจกรรมสถานศึกษาสีขาว หอที่สาม ห้องอาหาร โรงอาหาร หมายถึง การบริหารจัดการโรงอาหารให้มีความสะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ หอที่สี่ ห้องน้ำ หมายถึง การจัดการห้องน้ำให้สะอาด สร้างสุขนิสัยให้กับนักเรียน มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ และนักเรียนมีจิตอาสาในการดูแล ผลการปฏิบัติงานโดยใช้นวัตกรรม หนึ่งก สองส สี่หอ น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่พื้นฐานที่มั่นคง มีคุณธรรมอย่างยั่งยืน ผู้เรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันคัดลายมือไทย ระดับชาติ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ครูได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้บริหารได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านคุณธรรมจริยธรรม เนื่องในงานวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยผลการดำเนินงานตามนวัตกรรม หนึ่งก สองส สี่หอ โดยน้อมนำพระบรมราโชบาย สู่พื้นฐานที่มั่นคง มีคุณธรรมอย่างยั่งยืน ทำให้โรงเรียนบ้านพงตาเอี่ยม ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ ได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขยายผลสู่สถานศึกษา หรือชุมชนใกล้เคียง เพื่อนำไปปรับใช้ในกิจกรรม โครงการ ตามบริบท และความเหมาะสม และคำนึงถึงทรัพยากรที่มีอยู่ เลือกใช้อย่างเหมาะสม คุ้มค่า สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนนั้นๆ โรงเรียนบ้านพงตาเอี่ยม ขอขอบคุณค่ะ